จริงแล้ววันนี้เป็นตามคำเรียกร้อง
ครับ
ค่ะ
เชื่อไหมที่จริงแล้วเราก็มีการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ดีตรงนี้แต่มีหมดแต่ปรากฏว่าคนที่เขาอยากให้เรามามากที่สุดตอนนี้คือดรไก่
โอเค
อืม
นะฮะมัณฑนาปวีณหรือพี่แล้วก็อีกคนหนึ่งวันนี้มีแขกรับเชิญคือพี่สมศักดิ์ชลาชนด้วย
ครับผม
ค่ะ
เอางี้ก่อนขอต้อนรับดรไก่เป็นทางการก่อนดีกว่าฮะ
อ่าสวัสดีดรไก่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ได้ยินชื่อเสียงมานานนะ วันนี้เจอตัวจริงแล้ว
อืม
เคยไม่เคยใช่ไหมสิบปีตัวเบอร์มดดำเนี่ยตั้งแต่เปิดแฉวันแรกๆเขาเป็นคนเอามา
ใช่
ใช
ให้
่
เขาเป็นคนให้เป็นคนคิดริเริ่มเกี่ยวกับเจ็ดแปดเก้า
ใช่ค่ะ
เลขมังกรเลขหงส์
เลขมังกรเจ็ดแปดเก้าค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเราจะเห็นหนังสือถ้าสมมติวันนี้คุณไปตามร้านหนังสือเป็นหนังสือถ้าสมมติคุณดูเนี่ยเป็น best seller เลย
อ๋อ
ทุกเล่มที่ทำ
ใช่ค่ะ
แล้วกล้าพูดเป็นคนคนเดียวที่เวลาทำหนังสือปุ๊บเนี่ยก็จะเอาเงินจากการทำหนังสือทั้งหมดเนี่ย
ไปมอบให้องค์กรการกุศลไปช่วยเหลือื
อ ม
บำรุงพุทธศาสนา
ครับผม
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นเลย
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
อ่ะตอนนี้พี่สม
นะฮะ
ขอต้อนรับ
อ่าสวัสดี
ศักดิ์มาแล้ว
คุณสมศักดิ์
ครับ
เชิญ
ด้วยนะฮะ
สวัสดีครับผม
เลยค่ะพี่สมศักดิ์
สวัสดีจ้ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
โอ้สี
นะฮะ
นะครับก็คือเอาเงินทั้งหมดไปทำเลยตัวพี่ไก่จริงๆอาชีพหลักๆจริงๆเห็นส่วนใหญ่จะอยู่ที่อังกฤษไม่ค่อยอยู่ที่เมืองไทย
เป็นไง
มีธุรกิจอยู่ที่ประเทศอังกฤษค่ะ
อพาร์ตเมนต์
ไม่ค่อยได้อยู่เมืองไทยเท่าไหร่
วันนั้นดู
แล้วก็ออฟฟิศที่เกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยคุณไก่ก็จะเข้าอาทิตย์ละครั้ง
เปิดไอ้นั่นเหรอ
เพื่อเป็นสะพานบุญไปช่วยคนต่าง
คือการเปลี่ยนตัวเลขของเขาเนี่ยคือไม่ใช่อาชีพเขานะฮะ
ฮะ
อาชีพที่บริษัทคุณที่อังกฤษทำทำเกี่ยวกับอะไร
ๆ อัตราแลกเปลี่ยนเงินค่ะ
อ๋อ
อ๋อ exchange อ๋
Exchange
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ชีวิตเขาจะอยู่ที่อังกฤษพี่สมศักดิ์สวัสดีฮะ
อ สวัสดี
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 ครับพี่ศักดิ์
นะค
จ้ะสวัสดีจ้ะส
ครับ
ะอุ้ยเจอพี่นาน
วัสดีครับ
โอ้โห
พี่สมศักดิ์จะเป็นคนที่แบบอยู่กับเทคโนโลยีทันสมัยตลอดเวลา
เออ
พี่จะรู้ว่าเขาก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็น working woman แหละ
ใช่ใช่ใช่
คือผู้หญิงคนนี้เขาจะเป็น working woman ที่แบบว่าแต่ปรากฏว่า
พลังเยอะมาก
พลังคือการทำธุรกิจของเขาทุกอย่างเขาเคยล้มละลายมาแล้ว
ครับ
เขาเคยแล้วมดดำเคยรู้จักเขามาคือเขาเคยล้มละลายจนไม่เหลืออะไรเลย
อืม
อืม
เคยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมีเงินเป็นหลายร้อยล้าน
ค่ะ
ตอนนั้นทำธุรกิจอะไรมาก่อน
ทำโรงเรียนผลิตนักศึกษาผู้ช่วยการพยาบาลเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย รายได้ปีหนึ่งเป็นพันล้าน
เป็นพันล้าน
โอ้โห
จนวันหนึ่งไปต่อไม่ถูกติดลบหนี้อยู่เท่าไหร่
สามร้อยกว่าล้านบาท
โอ้โ
โอ้โห
สามร้อยกว่าล้าน
ห
สามร้อยล้าน
อยู่ดีๆปุ๊บเงินก็ไม่เหลือแต่ต้องใช้หนี้สามร้อยกว่าล้าน
อืม
ใช
เขาก็เลยบอกเฮ้ยกลับมาดูว่าเราเห็นเลขศูนย์เยอะอยู่รอบตัวเราอัน
่
อืม
ใช่
นี้คือเวลาที่คุยส่วนตัวเขานะ
ครับ
มดดำพี่มองเข้าไปอะไรวะบนห้องพี่ก็เป็นเลขศูนย์ศูนย์เขาจะเข้าไปเบอร์โทรศัพท์เมื่อก่อนเนี่ยเราจะต้องใช้กันแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดห้าศูนย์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 
ใช่ใช่ อ่า ใช่ ต้องมีศูนย์ด้วย
เขาเป็นอย่างนั้นอ่ะยิ่งมีศูนย์คนจะจำเราได้ง่าย
ใช่
เบอร์โทรศัพท์เขาเป็นอย่างนั้นเขาก็เลยบอกเอาละ เฮ้ยทำไมชีวิตฉันมีแต่ศูนย์
ถูกต้องค่ะ
ตอนนั้นพี่ไก่เริ่มศึกษาว่ายังไง
ต้องบอกว่าจริงๆไม่ได้ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับเบอร์มือถือ แต่คุณไก่ฝันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเข้าฝันแล้วก็บอกว่าจะให้วิชาไปช่วยคนช่วยหนึ่งคนเนี่ยแผ่นดินสูงขึ้น เราเป็นนักธุรกิจเราฝันก็คือฝันตื่นมาก็ไม่ได้สนใจ แต่พอไม่ทำขึ้นมาจริงๆธุรกิจของเราที่เราทำอยู่เนี่ยมันเริ่มที่จะมีปัญหาเหมือนถูกบีบให้ต้องทำให้เป็นสะพานบุญ
อืม
หลังจากที่เราตัดสินใจว่าโอเคเราไม่ไหวแล้วเราจำเป็นจะต้องทำในสิ่งซึ่งเราฝันนะคะ ก็คือมาเป็นสะพานบุญในการเปลี่ยนเบอร์มือถือให้กับคนจำนวนมากๆเนี่ยหลังจากนั้นแล้วมันมีความปริ่มสุขค่ะคุณมดดำขาปริ่มสุขค่ะคุณอา
อืม
ปริ่มสุขมากๆเนื่องจากว่าคนที่เราเปลี่ยนเบอร์ให้เนี่ยเขาประสบความสำเร็จ
ครับ
ในชีวิตจากที่เขาเคยมีหนี้เขาก็กลับมามีความมั่งคั่งร่ำรวย
อืม
จากที่เขาเคยถูกโกงถูกหักหลังทำคุณคนไม่ขึ้นเขาก็กลับมามีชื่อเสียงมีความโด่งดังแล้วก็เป็นที่รักของคนทั่วไป
อืมอืม
อ๋อ ชีวิตพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลัง
ยกตัวอย่างเป็นต้น
เนี่ย
มือ
ใช่แล้วจากมีหนี้มากๆก็กลับมามั่งคั่งร่ำรวยจากสุขภาพเสียก็กลับมาสุขภาพดี
โอ้โห
จากที่ใกล้ที่จะมีปัญหาเสียชีวิตก็กลับมามีชีวิตต่อได้ซึ่งมันเป็นเรื่องน่ามหัศจรรย์มากๆเกี่ยวกับการเปลี่ยนเบอร์มือถือและเปลี่ยนชีวิตค่ะ
หนึ่งใน
ชีวิต
อืม
หนึ่งในนั้นก็คือพี่ด้วย
ก็คือนะไม่แล้วที่วันนี้หนูเชิญมาเพราะอะไรรู้ไหม
อ่า
ครบแปดปีที่นางเปลี่ยนให้เดี๋ยวจะ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ขอเบอร์ใหม่อีกเบอร์
เออยินดี
อ๋อเหรอ
อ๋อเห็น
ค่
อ๋อดรไก่
บอกเพราะว่าดรไก่บอกว่า
ะ
เป็นคนเปลี่ยนเบอร์ให้มด
ตามหลักคนเราต้อง
ก็เปลี่ยนตั้งแต่แฉวัน
แรกๆเลย
เปลี่ยน
แรก
ใช
อ๋อเหรอ
จำได้ไหมไอ้พวกนี้ยัง่ไม่ยัง
ใช่จำได้จำได้
ยังไม่มีทีมงานไอ้เก๋เป็นคนไปเอามาเปลี่ยนให้
อืม
อ๋อเหรอ
เห็นบอกดรไก่บอกจริงๆแล้วมันคนเราเนี่ยมันต้องเปลี่ยนตามช่วงอายุของคน
เออ
ต้องบอกว่าเปลี่ยนเมื่อคุณต้องการให้ตัวเองเจริญ
ด้วย
อืม
รุ่งเรืองมากขึ้นเพราะเบอร์เนี่ยจะมีพลังดึงคุณไปถึงจุดหนึ่งแต่พอถึงจุดหนึ่งที่มันสูงสุดแล้วเบอร์จะนิ่งคุณจะรู้ด้วยตัวคุณเองเลยว่าเอาเริ่มนิ่งแล้วฉะนั้นพอเริ่มนิ่งปุ๊บเราก็เปลี่ยนเบอร์ให้เราพัฒนาขึ้นไปอีกร่ำรวยมั่งคั่งขึ้นไปอีก
แล้วตามหลักกี่ปีมันต้องเปลี่ยนทีคะดรไก่
อันนี้อยู่ขึ้นอยู่กับคนนะคะ
อยู่ที่ตัวเรา
แล้วที่คนล่ะ
พี่สมศักดิ์
อยู่
อ่า
พี่สมศักดิ์ผู้ที่ไม่ยอมจะเปลี่ยนอะไร
อ่าจริง
เพราะว่านางเป็นจริงๆ
นี่เรื่องจริง
เป็นลุงมั่มรู้จักกับเขามั้งแต่มาดามยังเป็นแบบโอ๊ย
เบอร์เดิมพี่ใช้อย่าง เอ เอ เอส มาตลอดเลยตลอดชีวิตเลยเบอร์
ตลอดชีวิต
อ่า
เดิมเลยทุกคนรู้หมดเออ
เพราะเบอร์พวกเราสวย
อ่าฮะ
เพราะเราเพราะเรามั่นใจ
ทำไม
กี่ปีกี่ปีพี่สมศักดิ์ก็ใช้เบอร์นั้น
อ่ะ เราอยู่อย่างนั้นมาตลอดเลย
และไม่คนอย่างพี่สมศักดิ์นอกจากทุบบ้านแล้วจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรได้
และ
แต่เรื่องทุบบ้านเนี่ยเก่งเพราะ
ใช่ใช่ทุบทุบมันตลอด
ฉัน inspiration การทุบบ้านฉันมาจากสมศักดิ์ชลาชล
มาจากพี่สมศักดิ์เหรอ
ฮวงจ้งฮวงจุ้ยนะมด
แต่เรื่องเบอร์โทรศัพท์เราจะไม่ยอมเปลี่ยน
เออ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
เพราะเรากลัวเพื่อนเราจำไม่ได้
ถูกต้องนะแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยเบอร์เดิมเนี่ยมันดีอยู่แล้วโอ้ช่วงนั้นดังมากเลยทุกอย่างนะแต่ว่าสิ่งที่มันไม่ดีตรงไหนรู้ไหมตรงที่ว่าเราเนี่ยมาจากช่างทำผม
อ๋อ อ่า ครับ
แล้วทีนี้พอพี่ลุกขึ้นมาเนี่ยสมัยก่อนช่างทำผมมีอยู่สองกะ ที่เป็นช่างทำผมอะกะหรี่กับกะเทย
อ่าฮะ
เออจริง
เออ
นึกออกไหม
จริง
จริงสมัยก่อนอืม
แล้วฝ่าเราจะ พอเราจะสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมานะพอเราดังขึ้นมาทุกคนก็จะบอกว่าโอ้อีเนี่ยต้องค้ายาอีเนี่ยต้อง
อืม
มีมันมีคนนินทาว่ารายเยอะมาก
อ่าฮะ
บางคนก็บอกอู้อีนี่โซมเป็นโรคเอดส์หรือเปล่าอย่างงู้นอย่างนี้นึกออกไหมทีนี้ก็มาเจอน้องไก่
ครับ
แต่แล้วเราก็บอกว่าเอ๊ะน้องไก่พี่ผ่านมาหมดแล้วนะทั้งสังคมไฮโซทางอะไรหมดทุกอย่างเลยนะทีนี้ทำยังไงว่าเราก็มาจากอาชีพที่มันคนดูถูกอะ แล้วก็มาเป็นคน
สถาบัน
อะฮะ
สถาบันแล้วทำยังไงที่จะให้คนอดอเราได้
อา
น้องไก่เขาก็เลยดูเบอร์เดิมไงเบอร์ที่เราขี้เกียจเปลี่ยน
ที่ไม่ยอมเปลี่ยนนั่นแหละ
ที่ไม่ยอมยังจำได้อะไรศูนย์แปดอะไรแปดหนึ่งสี่สี่เก้าเก้า
แปดศูนย์ศูนย์
เบอร์
สี่ยังเออจำได้ป่ะเออเออมันจะได้อย่างเงี้ย
อะไรเงี้ยเออเมื่อก่อนคุยกันทุกวันไง
เบอร์เดิมของคุณอาเป็นเบอร์ที่ถูกโกงถูกหักหลังทำคุณคนไม่ขึ้นในเบอร์เดิม
นี่ไงทำคุณคนไม่ขึ้น
อ๋อ เหรอ
พอคุณไก่เปลี่ยนให้ใหม่คุณอามีเลขโชคแห่งชัยชนะ
อืม
ครับ
มีราชาแห่งโชคเป็นที่รักมี
อืม
อา
กัลยาณมิตรจิตใจอบอ้อมอารีใครอยู่ใกล้ก็อบอุ่นแล้วคุณอามีเลขมังกรเจ็ดแปดเก้าซึ่งไม่ว่าคุณอาจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณอาจะเป็นพี่ใหญ่พี่เบิ้มในแวดวงที่ตัวเองอยู่
ใช่ ห้า
จนในที่สุด
โอ้โฮ
วันนี้จากสมศักดิ์ชลาชนที่เรารู้จักชลาชนที่มีตามห้าง
ห้า ห้า
ครับ
จำได้ไหม
ห้า
อา
วันนี้เป็นสถาบันแล้วนะฮะ
ใช่
อืมใช่
เรียนตัดผมรับปริญญานะฮะ
อื
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ม
คือวันนี้คือเขาบอกไงเมื่อก่อนเนี้ยจากเมื่อก่อนวนวนอยู่อย่างนั้นวนอยู่อย่างนั้นฉันจะต้องไปสับพี่มันจะไปเป็นสถาบันได้ยังไง
ใช่ ใช่ใช่
อาชีพช่างทำผมเต็มที่ก็คือ hair stylist
อืม
อืม
วันหนึ่งก็คืออยู่ที่ว่าเอาจะทำคนดังหน่อยก็รวย
ใช่
อ่า
ครับ
ถูกต้องป่ะ
อ่า
อืม
หมดวันหนึ่งฉันจะทำเป็นแล้วทำพี่สมศักดิ์บอกสิ่งที่พี่ตามหามา ยี่สิบ ปีตั้งแต่เรารู้จักกันมา
ใช่ใช่
พี่เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ปุ๊บมัน success
ใช่ใช่แล้ว
กระทรวงกระทรวงศึกษาให้เอาเข้าไป
กระทรวงศึกษากระทรวงแรงงานทุกอย่างพี่เข้าไปพัฒนามาตรฐานอาชีพพี่เป็นคนปรับมาตรฐานอาชีพช่างเสริมสวยไทย
ครับ
ทั้งอาเซียนตอนนี้เป็น
โอ้โฮ
ทั้งอาเซียนนะ
ประธานทั้งอาเซียนนะ
อะฮะ ไปเป็นระดับอาเซียน
อืม
ซึ่งมันมันถูกอดอขึ้นมาโดยที่แบบเฮ้ยช่างทำผมตัวน้อยๆสูงร้อยสี่สิบสามมันจะทำได้ขนาดนี้ได้ยังไง
แล้ว ครับ
นึกออกไหมแล้วก็เอาสร้างหลักสูตรให้เขา
อา อา
แล้วก็มีโครงการที่จะช่วยให้สร้างให้ผมพลิกชีวิตคุณตอนโควิดเนี่ยพี่ให้อาชีพนี้กับคนตกงาน
ครับ อ๋อ
ทั้งประเทศเลย
มาเรียนกับพี่สมศักดิ์
ก็ก็เลยมีงานกัน
เรียนฟรีด้วย
อ๋อ เรียนฟรีด้วย
ฮะ
อืม
จนในที่สุดวันช่วงนึงพี่สมศักดิ์ท้อไปแล้วนะฮะ
ใช่ใช่
อืม
ท้อจนไม่มีใครได้มีโอกาสเจอเขาเลย
ใช่ใช่
จนฉันถามพี่พี่หายไปไหน
เออมีอยู่ช่วงหนึ่งเนาะพี่แบบไม่
มดดำรู้มดดำใช่ใช่ใช่
หายไปไม่ใช่
ออกงานเลย
ใช่ใช่ใช่
ปีสองปีนะหายไปอยู่
ค่ะ
หายไปเลยหายไป
ต่างจังหวัดยาวเลย
ใช่ใช่
เลยหายไปเลย
จนวันนึงบอกพี่พี่ไปไหนพี่หายไปไหนพอพี่ไก่ก็เลยเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์
อ๋อ
ใช่ใช่
ใช่ พี่ไก่เปลี่ยนเบอร์ให้หลังจากเปลี่ยนแล้วคุณอาก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีความสุขม
ใช่ happy มากตอนนี้ happy มา
ฮะ
าก
กมีความสุขมาก
เอาอย่าลืมนะสมัยเราใช้ตอนตอนนั้นมันบอกว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ดีสมัยเราสามสิบกว่าสี่สิบ่
อืม ใช
อา
ช่วงนั้นน่ะมันอาจจะเป็นช่วงที่เราต้องการทำงานเยอะๆ
ช่วงอายุ
แต่เราลืมนึกถึงสุขภาพ
เริ่มคิดถูกต้อง
อืม
วันหนึ่งเราห้าสิบหกสิบ
ครับ
สุขภาพสำคัญ
อา
ต้อง
วันนี้จริงๆแล้วไอ้เลขหงเลขมังกรเนี่ยอย่างเจ็ดแปดเก้า
ใช่
อืม
สองแปดเก้าเนี่ยมันมีความหมายว่ายังไง
เจ็ดแปดเก้าคือเลขมังกรซึ่งไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่ใช้เลขนี้ไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรก็จะเป็นพี่ใหญ่พี่เบิ้มในแวดวงที่ตัวเองอยู่และที่สำคัญสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็เลขหงส์ก็คือสองแปดเก้าซึ่งเลขหงส์เนี่ยก็ไม่ต่างอะไรจากเลขมังกรถ้าสามีภรรยาใช้คู่กันยิ่งดี
อืม
อ๋อเห
อ๋อ
ใช
รอ่
อยู่คู่กันเป็นหงส์เงี้ยอ๋อ
ใช่ค่ะนอกจากเลขกลุ่มนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยแม้กระทั่งทะเบียนรถเจ็ดแปดเก้าราคาก็ขึ้นสูงขึ้น
แพงมาก
ใช่
ใช่
เบอร์มือถือก็เช่นเดียวกันเดี๋ยวนี้ตัวเลขเจ็ดแปดเก้าหายากมากๆฉะนั้นถ้าใครมาแล้วได้เบอร์ดีไปเนี่ยถือว่าเป็นโชคที่สุดในชีวิต
ครับ
คุณฟังดีๆนะฮะถ้า
ละ
อา
วันนี้เบอร์ของคุณมีเบอร์เจ็ดแปดเก้า แปดเจ็ดแปด
ครับ
แปดเจ็ดเก้า แปดสองเก้า แปดสองแปดอะไรเงี้ย
อืม
ถ้ามันมีแล้วเก็บเอาไว้แล้วใช้ให้ตรงประโยชน์
ต้องบอกอย่างนี้ว่าต้องดูก่อนว่าร้อยเรียงถูกต้องหรือเปล่า
อ่า
อืม
แล้วก็
อืม
อืม
มีเลขที่ไม่ใช่คู่มงคลหรือเปล่าเพราะ
อืมใช่
อืม
การมีเจ็ดแปดเก้าไม่ได้แปลว่าจะดีเสมอไป
จะดีเสมอไป
จะต้องร้อยเรียง
อ๋อ
อืม
ถูกต้องโดยผู้ชำนาญการจริงๆแล้วเจ็ดแปดเก้าเมื่อใช้เนี่ยไม่ว่าใครใช้ก็แล้วแต่ยกตัวอย่างอย่างคุณอาสมศักดิ์ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งของประเทศไทยเลย
ครับ
ก็อยากจะบอกว่าประสบความสำเร็จมากๆ แล้วคุณอาก็มีความสุขสุขภาพแข็งแรง
ใช่ใช่
แล้วใน
ตอนนี้สุข
ในเรื่องของหน้าที่การงานคุณอาก็ดีขึ้น
ฮะ
ค่ะ
อืม
ใช่
อย่างเช่นเลขกลุ่มเสน่ห์ล่ะ
อา
เลขกลุ่มเสน่ห์คุณอาก็มีนะคะ
อืมอืม ต้องมีเพราะว่าถ้าเราใช้เจ็ดแปดเก้าเนี่ยมันจะแรงเกิน
แต่หนูไม่มีเสน่ห์เลย
แต่ไม่ไม่ไม่ดรไก่จะให้เบอร์เบอร์เสน่ห์เข้ามา
บอกคุณมดดำหลายรอบนะ
เขาจะ
อะฮะ
เราใช้
ให้มาดามเอาอีกรูปอันนึงเขาจะให้มา
เอ้า
อีกเบอร์หนึ่งเอา
เอาอีกอันนึงคือมาตอนนั้นขออ่ะคือขอไม่เอาอะไรเลยชีวิต
อา
ไม่ใช้ eSIM ไงสองสองเบอร์ในอันเดียวกัน
เจอน่ะ ตอนนั้นขออ่ะ
ใช่
ขอว่าไงรู้ไหมกับพี่ไก่เอาแบบไม่ต้องไปสนใจเรื่องอื่นเลยเอาเรื่องงานอย่างเดียวเลยแม่งชีวิตทำงานอย่างเดียวมาสิบปีแล้ว
อ้าวเหรอ
แปดปีแล้วตอนนี้แปดปีแล้วที่เราเปลี่ยนเบอร์
แปดปีอะ
เออ
ให้กันเดี๋ยวเปลี่ยน
อะฮะ
ทำงานแบบ
ใหม่เดี๋ยวเปลี่ยน
เออแต่งงาน
ไม่ไม่ไม่
ใหม่
เออ
ไม่ไม่ไม่เงย
เป็นวัวเป็นควาย
คือขอ
หัว
มาก
เรื่องงาน
ขึ้นด้วยนะ
เออใช่ใช่ใช่
ก็ได้เรื่องนั้นเรื่องเดียวเลย
เรื่องงานจริงๆ
ใช่
อะฮะ
เลขเสน่ห์มีเยอะแยะเลยนะคะยกตัวอย่างอย่างคุณอามีเลขหนึ่งเก้าซึ่งถือว่าเป็นเลขราชาแห่งโชค
อืม
ครับ
ใครมีเลขนี้ก็แล้วแต่จะเป็นที่รัก มีกัลยาณมิตรคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์แล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังในทางที่ดี
เออในทางที่ดี
อะฮะ
นะคะแล้วก็เลขต่างๆที่มันเป็นเลขเสน่ห์เนี่ยสามารถที่อยากจะบอกว่ามีเยอะมากถ้าเกิดเรายกตัวอย่างกันคืนนี้พูดเท่าไหร่ก็คง
ใช่
ก็ไม่หมด
ไม่จบ
แต่อยู่
อืม
ฉะนั้น
ที่ว่าการเรียง
อยู่ที่การร้อยเรียง
ครับ
ซึ่งคุณไก่เนี่ยเขียนหนังสือมาทั้งหมดเก้าเล่มอย่างที่คุณมดดำพูดเมื่อสักครู่นี้แล้วทุกเล่มก็เป็น best seller
อืม
อะฮะ
แล้วก็หนังสือทุกเล่มเนี่ยไม่หักค่าใช้จ่ายคุณไก่นำไปมอบให้นำเงินไปทำบุญ
ทำบุญหมดเลยนะ
ครับ
หมดเลย
อะฮะ
นะคะซึ่งอย่างล่าสุดเนี่ยคุณหนึ่งสุริยนต์เจ้าของเพชร
เพชรบิวตี้เจม
อาพี่หนึ่ง
บูติเจมก็สั่งซื้อไปพันเล่มเพื่อไปแจกเพื่อร่วมทำบุญ
ครับ โอ้เยี่ยมเลยครับ
ค่ะ
เอาง่ายๆคนในวงสังคมส่วนใหญ่เขาจะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ให้
ใช่
อืม
อา
อย่างเช่นเนี่ยบางครั้งเนี่ยตัวมันเองเนี่ย
น่ะ
ลองดูค่ะ
พี่ไก่เขาจะบอกว่าอ่ะมดดำไปทำบุญที่ไหนเขาจะส่งเงินมาให้ไปทำบุญนะจากการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หรือการขายหนังสืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ใช่นั่นนะ
คือจริงๆแล้ว ในเนี้ยเราจะรู้เลย
ใช่
คือในเนี้ยเราสามารถรู้ได้เลยว่าเบอร์แต่อย่างสมมติคุณมีหนึ่งสามสามหนึ่งอย่างเงี้ย ถ้าคุณมีหนึ่งสามสามหนึ่งอย่างเงี้ยเขาจะเขียนไว้เลยว่าต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุ ขอแนะนำถ้าคุณคิดเป็นเจ้าของธุรกิจคิดการใหญ่ไม่ควรจะใช้หนึ่งสามสามหนึ่ง
อืม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เอาง่ายๆว่าคุณได้หนังสือเล่มนี้คุณไป double check double check เลยว่าแต่ละอาชีพของคุณเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม
อืม
แล้วมั่นใจได้ว่าทุกบาททุกสตังค์นะฮะไม่หักค่าใช้จ่ายอะไร
อืม
ไม่หักค่าใช้
เลย
อืม
จ่ายเลยค่ะ
คือค่าพิมพ์อะไรเขาออกหมด
ครับผม
ใช่
เขาจะเอาเงินเนี่ยไปช่วย
เออ
ไปทำบุญ
เหลือ แล้วทำบุญหมดเลย
อย่างล่าสุดเนี่ยค่ะเดือนเมษาที่จะถึงเนี้ยคุณไก่ก็รับเป็นเจ้าภาพที่จะสร้างพระประธานในวัดวัดหนึ่งที่จังหวัดกำแพงเพชรซึ่งก็ได้เงินจากการจำหน่ายหนังสือนี่แหละค่ะไป
ครับ ครับ ไปร่วมบุญด้วย
แล้วก็คุณไก่มีความอยากมีความต้องการอยากจะบอกว่าหนังสือของคุณไก่ทุกเล่มในเก้าเล่มในทุกๆเล่มในจำนวนทั้งหมดเก้าเล่มเนี่ยนะคะ รายได้ที่เราได้มาเนี่ยพอเราเอาไปสร้างวัดสร้างโบสถ์ทำบุญช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ไปมอบให้มูลนิธิต่างๆเนี่ยเรามีความอิ่มใจที่จะเขียน
อืม
อ่าอืมอืม
เล่มต่อไป
ครับ
แล้วก็หนังสือของคุณไก่ทุกเล่มคุณไก่อยากจะกระซิบบอกท่านผู้ชมเลยค่ะว่าในอนาคตอีกไม่นานนี้ไม่เกินห้าปีสิบปีหนังสือจะเป็นตำนานที่ใครๆจะต้องหาเก็บเอาไว้ในเป็นหนังสือประจำบ้านเพื่อที่เรา
อืม
อืม
จะได้มีความรู้อย่างเช่นอย่างคุณมดดำเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีความรักถ้าวันหนึ่งคุณไก่ใส่เลขเสน่ห์ให้มีความรักขึ้นมา <laughs> พอคุณมดดำดูเบอร์ของคนที่เข้ามาแล้วคุณมดดำสามารถรู้ได้เลยว่าโอ๊ยคนนี้เจ้าชู้หรือเปล่า
จริง
อืม
คนนี้นิสัยดีไหมจิตใจเป็นยังไงอบอ้อมอารีหรือว่าขี้โกหกหรือว่า
อ๋อ
เป็นมือที่สามแน่นอนหนังสือสามารถบอกได้หมดเลย
เพราะฉะนั้นก็เป็นพื้นฐานในการสกรีน
ใช่เป็นเป็นพื้นฐานในการสกรีนแล้วก็ที่สำคัญหนังสือเนี่ยให้ความรู้มากๆแล้วจำนวนหนังสือที่ทั้งหมดเก้าเล่มราคาก็ถูกไม่
เนาะ ครับ
สองร้อยกว่าบาท
แพงเลย
เออ
ซึ่งเขาเอาจริงนะฮะเขาไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์เขาเอาไปให้แจกทุนการศึกษาเด็กเยอะแยะเลย
อืม ค่ะ
จากการศึกแล้วคุณดูเล่มเนี้ยคุณรู้เลยว่าแต่ละเลขมันอยู่ตรงไหนแล้วจะดี
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่ละเลขอย่างเช่นสี่สองสี่เนี่ยแปลว่าอะไร
อืม
อย่างเช่นหนูใช้อยู่ใช่ไหม สี่สองสี่อ่ะดู แต่สันดานตรงกับหนูเปล่าไม่รู้นะลูกนะ
ยังไงยังไง
<laughs>
ความรู้สึกถึงผู้อ่ะมีความอ่อนโยน
เออ <chuckles> อะฮะ
อ่า ถ้าคุณเป็นคนเอาแต่ใจเจ้าอารมณ์
อืม
เป็นขาเหวี่ยงตัวฉกาจ
อาเนี่ย
โอ้ย
ตรงไหม
ใช่
โคตรตรงเลย
ตรงไหมตรงไหม
อะฮะ
บางที
ตรงเลยเหรอ
แอบเห็นแก่ตัวโคตรตรงเลย แอบเห็นแก่ตัวขอแนะนำให้คุณสี่สองสี่เปลี่ยนเถอะ
อา
เพราะมันถึงพฤติกรรมสันดานลูก
อ่า
โอ้ จะไม่มีใครคบเอา อะฮะ
ตรงไหมล่ะอีมอส
<chuckles>
ตรงไหมล่ะอีเก๋ ตรงไหมล่ะ
อะฮะ
เออ
อืม
หรือสองสี่ห้าอย่างเงี้ยอยากเป็นคนเจ้าชู้ก็ต้องมีสองในนี้จะมีเขียนหมดเลยแล้วคุณก็ลองไปดูเพื่อนร่วมงานหรืออะไรเงี้ย
ครับ
ว่าเลขเนี่ยสองร้อยกว่าบาทมันสามารถบอกได้หมดจริงๆ
อืม ค่ะโอ้น่าอ่านน่าอ่าน
ใช่ แล้วมันตัวเลขแบบ
ดีมากเลยอ่ะ
นะ ตัวเลขที่เราแบบเคยคิดว่า เออ ศูนย์แปดแปดศูนย์ เนี่ย เรารู้เลยอะว่า มีแล้วมันดีไม่ดียังไง
ชอบตรงที่ว่าแบ่งอาชีพเลยเนาะว่า
ถูก
แบ่งอาชีพเลยค่ะอาชีพอะไรควรจะใช้เลขกลุ่ม
อาชีพอะไรเลขอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ไหนเพื่อที่จะสนับสนับสนุนตัวคุณให้ดีขึ้น
อะฮะ
ค่ะ
คือเอาง่ายๆนะวันนี้นอกจากเออพี่ไก่แล้วอีกอันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเชื่อเถอะว่า มันไม่ใช่แค่เลขโทรศัพท์หรอก อีกหน่อยแม้กระทั่งเลขที่อยู่รอบอีกหน่อยทุกอย่างมันจะเป็นระบบ
ใช่ตัวเลข
ตัวเลขหมดแล้ว
ครับ
เป็นดิจิตอล
ทุกวันนี้
บัตรประชาชนอะไรพวกเนี้ยอืม
บัตรประชาชนบัตรประชาชนเราเปลี่ยนไม่ได้แล้ว
ใช
ใช่ใช่
่
แต่ขนาดเดียวกันอีกหน่อยมันจะเป็นอีเมลเราหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเป็นตัวเลขตัวคุณเองเนี่ยคุณเคยมีประสบการณ์ตัวเลขเปลี่ยนชีวิตมาแล้ว
ใช่
พี่ไก่เองขอเน้นนะฮะเขาไม่ได้มีธุรกิจทำเกี่ยวกับขายเบอร์โทรศัพท์ ธุรกิจเขาจริงๆอยู่ที่อังกฤษ
แลกเปลี่ยนเงิน
เขาไปไปมาพี่สาวเขาเนี่ยเสน่ห์มาดีละ
ครับ
คือเขาธุรกิจเนี่ยเขาเยอะแต่ปรากฏว่า ไอ้สิ่งตรงนี้อยากจะทำเปิดคลาส
ใช
เพื่อ่ที่จะสอนว่าเอาละตัวเลขว่าจะเป็นเบอร์มือถือหรือรหัสอะไรก็แล้วแต่มันมีผลต่อชีวิตเรา
ถูกต้อง นอกเหนือจากที่คุณไก่จะเขียนหนังสือแล้วเนี่ย คุณไก่ยังมีคลาสซึ่งรับครั้งหนึ่งเนี่ย สองพันห้าร้อย คน เข้ามาเรียนฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ไม่มีค่าใช้
อุ๊ย
ไม่มีค่าใช้
จ่าย
ฟรีเลยเหรอครับพี่
จ่ายฟรีเลยค่ะ
อยากให้คนมีอาชีพ
อ๋
อยากให้คนนำมา
อ
คือเข้ามารู้มาศึกษาแล้วนำไปใช้เนี่ยจะทำให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิต
ครับ
ซึ่งเหมือนกับเราได้ทำบุญนะคะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยคุณไก่นำหลักสูตร เอ็น แอล พี ซึ่งเป็นเรื่องของการพัฒนาสมองเข้ามาผสมผสาน ก็จะทำให้คนเราเนี่ยได้ทั้งเบอร์ที่ดีไปใช้
อืม
และนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีพลังในการที่จะนำไปปฏิบัติตนให้ดีขึ้น พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในชีวิต ในการจัดคลาสแต่ละครั้งเนี่ยมีคนสมัครจำนวนเป็นหมื่นๆคนแต่เรา
อืม
โอ้โฮ
รับได้สองพันห้าร้อย
อืม
ต่อครั้ง
ค่ะ
โอ้โฮนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะเขารับแค่ สองพันห้าร้อย คนเพราะฉะนั้นวันนี้คุณสามารถติดตามที่แฟนเพจซิมเจ็ดแปดเก้าซิมเจ็ดแปดเก้าหนังสือแน่นอนคุณไปหาซื้อได้ที่นายอิน บี ทู เอส นะครับหรือหนังสือชั้นนำทั่วไปวันนี้คุณสามารถสั่งได้จริงๆเลย อย่างเช่นวันนี้พี่ไก่ยังบอกว่าหนังสือเล่มนี้มันเปลี่ยนชีวิตได้เยอะเหมือนกัน
มากๆเลยค่ะ สักวันหนึ่งหนังสือเล่มนี้จะเป็นตำนานที่ทุกคนต้องถามหา
ครับ
อืม
พี่สมศักดิ์จากไม่เคยไม่เชื่ออะไรเลย
อืม
การเปลี่ยนเบอร์เนี่ยณวันนี้พศเนี่ยหลังจากสงกรานต์เนี่ยเลขอะไรที่น่าสนใจในการพลิกชีวิต เพราะตอนนี้คนจะคิดถึงเรื่องปากท้องอย่างเดียวแล้ว
ใช่ใช่
อืมใช่
ปากท้องเราจะเป็นยังไงต่อไป
ถูกต้อง
อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่คุณมดดำพูดถึงเรื่องของการทำมาหากินผ่านระบบออนไลน์
ออนไลน์
อา
คุณไก่ก็อยากจะแนะนำเลขสำหรับคนที่อยู่ทำธุรกิจออนไลน์นะคะ
อืม
ว่าควรจะมีเลข สองสี่เก้า เป็นเบอร์หนึ่ง แล้วก็มีเลข เจ็ดแปดเก้า อีกเบอร์หนึ่งซึ่งสองเบอร์รวมกันเนี่ยนั่นหมายถึงการทะลุปุโปร่งทำมาหากินแล้วเจริญรุ่งเรืองแบบหยุดไม่อยู่ยั้งไม่อยู่
ครับ อืม อะฮะ
ฉะนั้น สองเบอร์นี้นำมาใช้ร่วมกันจะเกิดปาฏิหาริย์ที่ดีมากๆ
ครับ
แต่ก็อย่างที่เรียนให้ทราบการมีหนังสือเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะเปลี่ยนเบอร์มือถือของตัวคุณเองได้
อืม
คุณไก่ยังแนะนำว่าให้ติดต่อคุณไก่เข้ามาเพื่อที่จะให้คุณไก่ช่วยร้อยเรียงเป็นสะพานบุญในการเปลี่ยนเบอร์มือถือให้
อืม
แต่ก็มีคนถามอีกว่าแล้วไม่เหนื่อยหรือไงถึงได้ถึงได้
ใช่ ต้องมีคนเข้ามาหา
มาคอย
ใช่
พี่ไก่เยอะแน่เลยอะให้ดูเบอร์
ช่วยมีคน ค่ะก็ต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วเมื่อเขาประสบความสำเร็จเรามีความสุข
อะฮะ
อย่างทุกวันนี้คุณไก่มองคุณอาแอบมองคุณอาแอบติดตามอยู่ตลอดเวลาทั้งที่เราก็เจอกันบ่อยๆนะคะคุณไก่ก็มีความสุขแล้วก็อมยิ้มไปกับคุณอาทุกครั้งที่คุณอาประสบความสำเร็จ
ใช่
อะฮะ
นี่ต้องนี่ด้วยเบอร์ที่ให้มดดำมาด้วย
อืม
อา
เนาะ
ทั้งมดดำทั้งพี่
ดีค่ะ
ปีนี้ต้องมีใหม่แล้วเนาะ
สมศักดิ์เลย
ได้ปีนี้ขยับใหม่ให้ใหญ่ขึ้น
นี่
ว้าว
มีขยับไปใหญ่ด้วย
นะเอาละอ๋อหนูให้เบรกนะจะกลับมาเลขที่ไม่ควรจะมีในโทรศัพท์เลยคืออะไร
<chuckles> ครับผม
ค่ะ
พักกันสักครู่ฮะ
ครับผม
แฉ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 สดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสด